สวัสดีครับ อันนี้เป็นการไลฟ์ครั้งแรกของผม ผมเองก็ ไม่เองเริ่มต้นจากการไลฟ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาดีหรือแย่ เดี๋ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านคีรีวงศ์ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า คีรีวงศ์หลังฝนตกนะและน้ำท่วมมาเรียบร้อยแล้ว สภาพก็กลับเป็นปกติแล้ว ตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่า ร้านค้าเปิดหรือยัง เพราะนี่ผมก็ไม่ได้มานานแล้ว ก็เลยเดินสำรวจกัน ส่วนตอนนี้แม่น้ำก็กลับเป็นปกติแล้ว เดี๋ยวสวอปกล้องให้ดู โอเค นี่คือแม่น้ำที่ตอนนี้กลับเป็นปกติแล้ว ก่อนหน้านี้น้ำท่วมผมไม่ได้มาถ่ายเพราะว่ามันอันตรายมาก ไม่รู้ว่าที่จะไล่ยาวแค่ไหน เพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี ตัวปัญหาก็คือ ร้านขนมที่เคยกินนี้อยู่ตรงไหนแล้ว ไม่ได้มานานแล้ว ก็เลยเริ่มหาร้านเจอ ปัญหาก็คือจะมีคนไลค์คนดูหรือเปล่านี่เป็นครั้งแรก อาจจะเขินๆหน่อยเพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับจะจัดการตัวเองยังไงดี เอาตรงๆนะครับ พอไลฟ์อย่างนี้คนเดียวแล้วมันเหมือนกับ เฮ้ พอตกใจหมดผมนึกว่าลืมกุญแจรถ ไว้ที่รถ โอเคตอนนี้ก็ ตอนนี้ชักไม่แน่ใจแล้วว่าผมมาผิดทางหรือเปล่า เพราะว่า หาร้านไม่เจอตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเรียกสิ่งนี้ว่าไลฟ์ IRL ได้หรือเปล่า เพราะว่า เป็นการไลฟ์ที่มาเที่ยว ไม่รู้จะเรียกว่า IRL ได้หรือเปล่า สำหรับคนที่ไม่รู้ IRL คืออะไรก็คือ in real life ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาถ่ายไอแบบรูปแบบ IRL ก็เดี๋ยววันหลังจะมีทำอย่างอื่นบ้างอะไรบ้าง แต่วันนี้ มาเที่ยวคีรีวงศ์ส่วนใหญ่ผมกะว่าจะถ่ายเป็นแบบถ่ายมาเที่ยว มากกว่าจะถ่าย เดี๋ยวถ่ายทำอย่างอื่น ผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์ทุกวันเพราะว่า ผมเองก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงเสาร์อาจจะไลฟ์ได้แค่วันอาทิตย์วันเดียว ซึ่ง จะว่าไงดีอ่ะ ตอนนี้ผมชักจะเริ่มไม่แน่ใจแล้วผมหาร้านที่ตัวเองคิด หาร้านเจอหรือเปล่าตอนนี้ <laughs> พอเดินมาไกลแล้ว ไม่ได้มานานเกิน เริ่มหาร้านตัวเองไม่เจอ ปวดหัวเลยตอนนี้ จะเริ่มเล่ากล่าวว่าถ้าจะทำวิดีโอนั้นผมจะทำวิดีโอไลฟ์แบบนี้แล้วก็พูดไปเรื่อย ขึ้นอยู่กับว่าคิดอะไรได้ก็พูดสิ่งนั้น ตอนนี้ผมเองก็เริ่มต้นก็เขินๆอยู่ว่า ก็อาจจะเขินๆสักหน่อย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี เอาจริงๆพูดหน้ากล้องนี้ก็เขินๆอยู่เหมือนกัน มันผิดกับที่ทำคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดว่ามีอะไรก็แชทมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีถ้าเป็นหัวข้อที่ดี ก็สามารถคุยกันได้ ชีวิตหนอชีวิต เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องนิดนึงรู้สึกจะสูงเกินไป โอเค ไม่ดีแฮะเอาเหมือนเดิมดีกว่า เย้ย โอเคผมได้มั้ง ตอนนี้ผมคิดว่าผมกำลังหลงทางแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะร้านที่ผมจะไปทานนั้น ผมจำได้ว่ามันไม่ได้อยู่ไกล หรือว่าตอนนี้ผมคิดผิด แปลกประหลาดดีเฮ้ย มากินบ่อยแท้ๆแต่ดันลืมตำแหน่งร้าน เอ๊ะใช่หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ในบ้านคน ตอนนี้ชักจะสงสัยแล้วว่าผมมาถูกทางหรือเปล่าตอนนี้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเดินมาไกลมากแล้วผมยัง ไม่เห็นร้าน รู้สึกว่าเรียวไร เอาแบบสมจริงเลยไม่เตรียมสคริปต์ไม่เตรียมอะไรเลย เรียกได้ว่าจะพูดอะไรก็พูดถ่ายอะไรก็ถ่าย นี่ก็ถ่ายมาจะ10 นาทีแล้ว แต่ก็เอาเถอะถือว่าเป็นไลฟ์ครั้งแรก จะไม่มีคนก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ผมคิดว่าผมเจอร้านผมจะกินแล้ว โอ้โหผมจอดรถสักไกลเลย เดินกันหอบมาทีนี้ ดูเหมือนโชคดีที่ผมไปจอดรถตรงโน้น เพราะว่า ดูจากหน้าร้านแล้วไม่มีที่จอด เอากับมันสิ โอ้ย เสียงเด็กแว้นนี่ก็สะเทือนหูดี <laughs> ผมไม่รู้ว่าคนที่ติดตามผมมันอยู่แล้วน่าจะเห็นไลฟ์นี้หรือเปล่าหรือว่าผมทำอะไรผิด ผมอาจจะต้อง หรือว่าต้องแท็กด้วย แต่ไม่ว่ายังไงก็ ไลฟ์ครั้งแรกมันผิดถูกยังไงก็ค่อยว่ากันทีหลัง โอเคเดี๋ยวสวับให้ดูร้าน นี่คือร้านที่ผมจะกินวันนี้ แต่ไม่รู้ว่าขนมยังเหลืออะไรบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อนนะครับ อันนี้สั่งตรงนี้หรือว่ารับที่โต๊ะครับ โอเคครับ คาปูชิโน่เย็นหนึ่งที่ครับ
เป็นหวานปกตินะครับ
หวานปกติครับ บลูเบอรี่ใช่ไหมครับ
ใช่
เอาบลูเบอรี่ชีสพายชิ้นหนึ่งครับ
ของพี่สองรายการ
ครับ
ทั้งหมด210
สแกนจ่ายครับ เอ้ยไม่ใช่สแกนจ่ายพูดผิด เคยชิน
ที่มีแบงค์ย่อยไหมครับ
อ๋อไม่มีเลยครับ
ที่เป็นสแกนจ่าย
สแกนอยู่เลยผมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ สนุกแหละ
ในแก๊สมันยังไม่ถึงนะ
อะ
สักครู่ เอาน้ำไปเสิร์ฟ
อันนี้จะไปเสิร์ฟที่โต๊ะหรือว่าต้องบริการตัวเองครับ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟ
โอเคครับ เดี๋ยว โอเคสั่งเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังหาที่นั่ง อืม เออ มุมนี้แล้วกัน ครับขอบคุณมากครับ เอ๊ เดี๋ยวขอปรับปรุงกล้องหน่อย แต่ของที่ผมสั่งวันนี้ก็มีแค่สองอย่างนั่นก็คือ บลูเบอร์รี่ชีสเค้กกับคาปูชิโน่เย็น เอาล่ะเดี๋ยวมานั่งคุยกันเลยดีกว่าว่าจะคุยยังไงดี เอ๊ะ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงมาไลฟ์ ก็คำตอบก็ง่ายมากก็คือ ผมขี้เกียจตัดต่อ ตอนนี้ไลฟ์เสร็จก็ลงได้เลย ก็คือไม่ต้องเขียนสคริปต์ให้มากเพราะว่า ผมเองก็ไม่ถนัดการเขียนสคริปต์ที่จริงท่องไม่ค่อยจำด้วย ไม่รู้จะพูดอะไรต่อคิดไม่ออก <laughs> นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว วันนี้เป็นการถ่ายครั้งแรก ผมก็เลยยังคิดหัวข้อไม่ออกว่าผมจะพูดอะไร ส่วนใหญ่น่าจะถ่ายมาเรื่อยๆ เนื่องจากตอนนี้ไม่มีคนดูด้วย ถ้ามีคนดูนั้นก็จะแชทมาแล้วจะสามารถเป็นหัวข้อในการคุยได้
อืม
พูดถึงความผิดพลาดเลยแล้วกัน
อ่ะ
เมื่อกี้ผมผิดพลาดเล็กน้อยเพราะว่า ผม ทำไลฟ์สดอยู่ แล้วไปไปมาผมจ่ายแบงค์พัน แล้วเขาไม่มีทอนเขาบอกว่าสแกนจ่ายได้ไหมแต่ผมบอกว่ามือถือไลฟ์สดอยู่ เขาก็เลยหาแบงค์ตังค์ทอนกันวุ่นเลย <laughs>
รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยครับเพราะว่ามัน ช่วงนี้เจอน้ำท่วมที่ไหน
ถึงน้ำท่วม นครศรีธรรมราชจะจบมาเกือบจะ2 อาทิตย์แล้ว แต่ว่าที่หาดใหญ่เองก็จบแล้วแต่ก็ขอกลับมาครั้งใหญ่
ตรงกลางตรงแม่
สัปดาห์หน้าผมเองจะต้องไปมอ.เพื่อไปตรวจเช็คสุขภาพตา ว่าที่ผ่าไปนั้นเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า
เอายังไง
อ๋อถ้าพูดถึงตา อยากจะพูดอยู่พอดีเลยว่า หลังจากที่ผมทำคลิปสุดท้ายไปครั้งก่อนนั้น แล้วผมหายไปเป็นปีเลย นั่นก็เพราะว่า เป็นเพราะว่าผมผ่าตัดตาแล้วผมต้อง ผมผ่าตัดตาแล้วก็ต้องพักฟื้นรักษาตัวอยู่นาน ก็เลยไม่ได้ทำวิดีโอเลยจนถึงไลฟ์สดตอนนี้ อืม เออ ถ้าถามว่าผมผ่าตัดอะไรนั้น ผมผ่าต้อกระจก2 ครั้ง ในปีเดียวกัน ก็เลยทำให้ ผมพักฟื้นยาวเลย จะพูดอะไรต่อดีอะ กำลังคิดหัวข้ออยู่ว่าจะคุยอะไรต่อดี ไหนๆลอง พูดถึงเที่ยวเลยแล้วกันปกติแล้ววันอาทิตย์คุณจะไปเที่ยวหรือว่าอยู่บ้านซะมากกว่า ส่วนผมนั้นก็ทั้งสองอย่าง ถ้าอาทิตย์ไหนไม่มี plan จะไปไหนผมก็อยู่บ้าน แต่ถ้าหากว่า มี plan จะไปเที่ยว ก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์มาเอง ยอมรับว่าเขินกล้องอยู่เหมือนกันที่คุยต่อหน้าแบบนี้ เพราะว่าผมนี่ก็เป็นการนี่เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะ ไม่มีสคริปต์นึกจะพูดอะไรก็พูด ที่จริงมีหลายเรื่องที่อยากจะพูด แต่เนื่องจากว่าเป็นการพูดที่ไม่มีหัวข้อ ก็เลยเรียกว่าไหลไปเรื่อย นี่ถ้ามีคนดูแล้วทักแชทมานั้น ผมก็ ถือว่าเป็นการดี ถ้ามีแชทเข้ามาก็จะได้เป็นหัวข้อในการสนทนา เลมอนอย่างเปรี้ยว คิดหัวข้อไม่ออกก็จะพูดอะไร นี่เป็นครั้งแรกสุดที่ไลฟ์มาแต่ก็ยังไม่มีคนดู ไม่รู้ครั้งถัดไปจะมีคนดูบ้างหรือเปล่า ไม่รู้ว่าตอนที่ตั้งไลฟ์นั้นต้องมีแท็กมีอะไรด้วยหรือเปล่า คนถึงจะเห็น เพราะตอนนี้ ผมก็ต้องศึกษาอีกเยอะเลย ส่วนถ้าถามว่า ผมจะไลฟ์สดตั้งกล้องหน้าคอมไหม ตอนนี้ยังไม่มีแผน เพราะว่าผมเองก็ไม่รู้จะคุยตั้งกล้องหน้า ไลฟ์สดตรงหน้าคอมนั้นไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไร ไม่สิ ผมไลฟ์มือใหม่ด้วย ยังต้องศึกษาเรื่องการ capture และโปรแกรม OBS เอยและอะไรอีกหลายๆอย่าง ไม่รู้จะใช้ OBS หรือ StreamYard ดี เพลงในร้านนี่ชัวร์ติดลิขสิทธิ์ชิบหายเลย <laughs> นี่ก็จะครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ย ถือว่าเป็นการไลฟ์ครั้งแรกถือเป็นการไลฟ์ที่ดี ถ้ามีคนดูมากกว่านี้กำลังคิดอยู่ว่า ตอนนี้เป็นการไลฟ์ที่ยังไม่มีคนดู ถ้ามีคนดูเมื่อไหร่ ก็จะคิดหัวข้อมีหัวข้อเยอะๆเลยที่อยากจะคุย เช่นตอนสมัยไปเรียนญี่ปุ่นเอย หรือว่าตอนทำงานการแสดงที่ญี่ปุ่นบ้าง อันนั้นก็ น่าจะเป็นหัวข้อดีๆ ความที่ไม่เตรียมสคริปต์มาผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> นอกจากนั่งพล่ามอะไรก็ไม่รู้ ถ้าถามว่าผมชอบทำอะไรมากที่สุดก็คือ ผมชอบนั่งคาเฟ่ ชิลกับบรรยากาศ แต่ครั้งนี้มีไลฟ์สดด้วยก็คงจะนั่งพล่ามอะไรไปเป็นของแถม อีกหน่อยวิดีโอก็จะ อีกหน่อยไลฟ์สดจะมาเรื่อยๆอันนี้เป็นครั้งแรกก็เถอะ โอเคเดี๋ยวผมต้องศึกษาเพิ่มเติมว่าผมจะต้อง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องทำแล้วผมอาจจะต้องหามือถือเครื่องที่สอง เอาไว้ไลฟ์สดโดยเฉพาะ เอาไว้ไลฟ์สดส่วนเครื่องนี้ก็เอาไว้ใช้ เช็คไลฟ์ เช็คไลฟ์ก็ดีเอาไว้สแกนจ่าย เอาไว้ทำอย่างอื่น เพราะถ้าเอาเครื่องนี้ผูกไว้เลยนั้นก็จะทำอะไรลำบากไปหมด โอเค ไลฟ์ครั้งแรกก็จบเท่านี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรต่อแล้วเพราะเป็นการไลฟ์ครั้งแรก แล้วไม่มีคอมเมนต์มาด้วยว่าจะ ไม่มีคอมเมนต์มาด้วยว่าจะเป็นหัวข้ออะไรในการคุย เพราะฉะนั้นเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน